Have I told you lately that I love you? Have I told you there's no one else above you? Fill my heart with gladness, take away all my sadness, ease my troubles, that's what you do. For the morning sun in all its glory greets the day with hope and comfort too. You fill my life with laughter, somehow you make it better. Ease my troubles, that's what you do.
นี่คือใจฉันที่ไม่เคยต้องการให้คนอื่น ให้ทุกวันคืน เท่าที่เธอพอใจ พิเศษยิ่งกว่าสิ่งไหน คือฉันได้มารักเธอ
อันนี้เงินทุกบาททุกสตางค์เราเข้าที่
บ้านคุ้งน้ำ
บ้านกรุง <laughs> ทุ่งใหญ่นเรศวรนี่โถเดี๋ยว
เออทุ่งใหญ่นเรศวรเปิดที่สามร้อย
เปิดที่ สามร้อยเก้าสิบบาทครับมีใคร
ห้าร้อยมาครับพี่ก๋อย สองพันห้า
สองห้าแล้วสองพันห้าแล้วสามพันสามแล้วสี่พันแล้วโอ้
อ้าวน้าก๋อยสี่พันไปแล้วสี่พันเอาแล้วสี่พันไปแล้ว
แล้วเฮ้ยอย่าช้านะเว้ยอย่าช้านะ
ปู่ทราบสี่พันห้าครับสี่พันห้าครั้งที่หนึ่งครับ
สี่พันห้านับเลย
นับต้องนับ
ตอนนี้ลุงจินดาให้สิบ
สี่พันห้าครั้งที่สอง
เดี๋ยวไปเบิกอีกอะไรแก
ห้าพันห้าที่ป้าโอครับ
เดี๋ยวแกก็ไปเบิกไม่ได้ใช้เงินแกเอง
ห้าพันห้าครั้งที
เอาบินเอาบิน
่หนึ่ง
คุยกันได้เรากันเองเราไม่ได้
ถ้าอยากได้จริงผมให้เจ็ดพันครับ
เอาไปเจ็ดพันแล้ว
อ้าวเจ็ดพัน ไม่ต้องประมูลแล้ว เอาไปเลยครับพี่มอม
ไปแล้ว
ฮะ
สาราสาราหมื่น
มา
ในศาลาหนึ่งหมื่น
อยู่ไหนครับภาพอยู่ไหนครับ
นี้
ไม่รักกันจริงไม่เดินมาหา
ใช่ใช่
หมื่นเจ็ดครับพี่อำนาจ สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่
จบอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังยัง ขอบคุณผู้ร่วมประมูลด้วยครับปรบมือดังๆเลยครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบขอบขอบคุณแพน
อ่าโอเค ช่วงไหนที่ร้องได้ช่วยกันหน่อยนะครับ ขอบคุณนะครับทิปสามหมื่นบาทจากโต๊ะแปด เอาเจ อ่ะต่อไป
ถ้าสู่อยากกินข้าว
สูต้อง
สู่ต้องไปไถนา
สามมอเตอร์ไซค์เชิญหน่อยเด้อ
ถ้าสู่อยากกินปลา ก็ต้องไปหาในห้วย
โอเคต่อ
ใช่เหงา ไม่ใช่เพลอ
ปรบมือก็ได้นะ
ที่ฉันนั้นรักเธออย่างง่ายได้
ไม่ว่ากันฮะไม่ผิดกติกา
ไม่ใช่ฉัน แค่อ่อนไหว ไม่ใช่ฟ้ามาดลใจให้รักเธอ ไม่ใช่เงา
ลาลาลา
ไม่ใช่ฝัน
ไม่ใช่ฝัน
ที่ฉันนั้นทำไปก็รักตัวแปลกใช่ไหม ที่ไม่กลัว ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน
ดาวดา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 ดาดาว่ารักกันเอาเย่ มาเลยมามามา อ่าโอเคไฟ follow เลยครับเชิญครับเชิญครับเชิญเชิญ พี่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเรือ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้งถ้าพี่จะไปขอไปขอน้องจะว่ายังไง
ชุดหม้อเด็กประสงค์นะครับโอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะครับมันสูงเลย ส่วนส่วนส่วนอีกพวง ส่วนอีกพวงหนึ่ง
ผู้คนในแท่งคอนกรี
ยามนี้เราจึงมาร้องเพลง
ต
ช่วยกัน
กันบรรเลงเสียงเพลงปลอบใจเมืองนั้นมีความสิวิไล มีโนนาต้นไม้ลำธารมีนกกาหากินเวียนวนหรือแต่ผู้คนมีรถมีลูกเมีย
คนหากิน
สัตว์ก็หากิน
เราไม่เบียดเบียนกันและกัน
ต้นไม้งาม
คนก็งดงาม
งามน้ำใจไหลเป็นสายทาน
ชุบชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้ มีสัตว์ป่า
ท่าอะไรเหรอ